ถ้าคุณกำลังตามหาร้านเติมเพชรเกนชินแบบถูกๆนะครับผมขอแนะนำ Mellotopup นะครับผมเติมถูกเติมไวนะครับผมแล้วก็ปลอดภัยนะฮะถ้าหากสนใจแล้วก็สามารถติดต่อไปที่เพจได้เลยนะครับผมหรือจะแอดไลน์ไปก็ได้นะครับผมเติมถูกและไวนะครับผมปลอดภัยแน่นอน เอาละฮะสวัสดีทุกผู้ชมสวัสดีทุกผู้ชมนะฮะกลับมาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม GenshinImpact นะครับ ก็กลับเข้าสู่ไกด์ผู้เล่นใหม่นะครับผม ใน EP ที่ 2 แล้วนะฮะซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการจัดทีมนะครับผมเบื้องต้นนะฮะแล้วก็พวกทีม meta ต่างๆที่ปัจจุบันค่อนข้างจะนิยมใช้กันพอสมควรนะครับผม ก็จริงๆคลิปนี้จริงๆผมจะจัดไปไว้หลังๆหน่อยแต่ว่าไหนๆก็พูดถึงตัวละครแล้วก็ก่อนที่จะลืมตำแหน่งกับ ประเภทของทีมเนี่ยผมเราก็จะ รีบจัดเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็มันอาจจะยากหน่อยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเพราะว่าตัวละครยังน้อยอยู่ใช่ไหมก็เดี๋ยวดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันเดี๋ยวพอมีทีมครบมีตัวละครเยอะขึ้นอย่างเงี้ยก็จะลองจัดตามนี้ก็ได้นะครับผมมันมีค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยสำหรับทีมนะ แล้วก็ภายในคลิปเนี้ยจริงๆมันไม่ได้จำกัดแค่ว่าจะต้องจัดแบบนี้แล้วมันถึงจะโหดนะมันจะจัดแบบอื่นก็ได้นะครับผมแต่ว่าไอ้แบบเนี้ยมันเป็นแบบที่เน้นแบบว่าเล่นง่ายนะฮะแล้วก็วนเรียกว่าวน rotation แบบว่าวน ulti เก็บ skill เนี่ยได้ค่อนข้างต่อเนื่องแล้วก็สบายๆนะฮะก็ง่ายๆก็คือแบบว่ามันสลับตัวเล่นได้แบบ smooth กว่าแบบว่าเปลี่ยนมาปุ๊บไทยแบบนี้ได้พอดีเปลี่ยนมาปุ๊บใส่ skill ได้พอดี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 มันจะง่ายกว่าการจัดแบบครีเอทีฟหรือจัดมั่วๆนั่นแหละ เขาก็เลยนิยมจะจัดเป็นแบบว่าเป็นทีมเป็นเซตเป็น line up แบบนี้แบบนี้แบบนี้ไปเนี่ยผมในคลิปนี้ก็จะพูดถึงประมาณนั้นนะฮะส่วนใครจะแบบว่าดูแล้วอยากจะจัดตามความครีเอทีฟก็ตามสบายเลยนะครับผมมันค่อนข้างแบบว่าเปิดแบบกว้างพอสมควรในการจัดทีมเพราะว่ามันใส่ได้ทั้ง4ตัวนะผมจะใส่อะไรก็จริงๆก็เรื่องของเรานั่นแหละเดี๋ยวขออธิบายการจัดทีมแบบว่าคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับผมก็มันจะมีอยู่ไม่กี่ประเภทนะครับผมทีมที่เล่นก็ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดเกี่ยวกับ Hyper Carry นะครับผมกับ Quick Swap ไปด้วยใช่ไหมก็เดี๋ยวจะอธิบายให้เล็กน้อยแล้วกันนะครับผม มาภาพมาปิ้ง อันนี้คือการจัดทีมแบบมีตัว on field ตัวหนึ่งนะครับผมที่เหลืออาจจะเป็นตัว off field กับ support แล้วก็ healer นะฮะโดยที่การจัดทีมแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกับ line up ที่เป็น Hyper Carry ที่มีตัว on field ตัวเดียวนะครับผมแล้วก็ที่เหลืออาจจะเป็น support หมดเลยแล้วก็ healer ตัวหนึ่งหรืออาจจะเป็น off field support แล้วก็ healer ก็เป็นได้นะฮะ ก็ประมาณนั้นก็ได้ก็ตามนั้นนะครับผมก็คือ on field เนี่ยก็คือตัวที่เราต้องเอาออกมายืนตีในขณะที่เรา buff เต็มที่แล้วแล้วกด skill ของตัวละคร off field แล้วตัวละคร off field ก็แค่กด skill แล้วก็ไปเล่นตัว on field ให้มัน ให้ skill off field เนี่ยมันทำ damage ไปจากนอกสนามส่วนตัว support กับ healer ก็มีไว้ sup ทีมนะครับผมเอาไว้ buff ให้ตัว on field หรือเอาไว้ heal นั่นเองนะฮะ คำเตือนก็คือไอ้ทีมแบบเนี้ยพยายามนะครับผมอย่าใส่ตัว on field มากกว่า1ตัวนะครับผมเพราะว่ามันจะแย่งกันเล่นนะฮะคือถ้าสมมุติว่ามีตัว on field มากกว่า1ตัวเนี่ยสมมติทีมเราใส่ได้4ตัวละครใช่ไหมแล้วเราใส่ตัว on field ไป2ตัวเนี่ยซึ่งโดยปกติเนี่ยณช่วงเวลา นั้นน่ะเราสามารถเล่นตัวละครได้แค่ 1 ตัวเท่านั้น ซึ่งถ้าเราใส่ตัว on field ไป 2 ตัว นั่นแปลว่าอีกตัวหนึ่งมันจะไม่ได้ใช้งานเลย เพราะว่าตัว on field ส่วนใหญ่ไม่มี skill แบบ off field นะฮะ พอเราได้เล่นแค่ตัวเดียวปุ๊บ มันก็ได้ทำ damage แค่ตัวเดียวใช่ไหม on field หลังจากนั้นก็มี support กับ healer มาคอย buff เราแสดงว่าอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว on field เหมือนกัน มันจะไม่ได้ใช้งาน เขาเลยไม่นิยมใส่ตัว on field มากกว่า 1 ตัวนะครับผมก็แนะนำว่าให้ใส่เป็น off field 1ตัว on field 1ตัวที่เหลืออาจจะเป็น sup หมดเลยก็ได้เพื่อการทำ damage จากนอกสนามด้วย แล้วก็ตัวที่ยืนตีได้แบบเต็มที่นั่นเองนะฮะ อันนี้คือการจัดแบบทั่วไปเนาะ ก็จะมีตัว on field แน่ๆตัวหนึ่งนะฮะ อ่ะตัวอย่างอันนี้คือผมใส่หยานเฟยไปเป็นตัว on field เอาไว้ตีนะครับผมแล้วก็ใส่ซิงชิวไปเป็นตัว off field สำหรับการแปะน้ำแล้วก็ทำ damage จากนอกสนามนะฮะแล้วก็ซูโครสนะครับผมสำหรับการรวบมอน แล้วก็กระจายธาตุสำหรับลดต้านธาตุของมอนนะฮะแล้วก็มีเบนเน็ตเป็นทั้งตัว heal แล้วก็ตัว buff นะครับผมเอาไว้ buff attack แล้วก็ heal เลือดนั่นเองนะฮะอ่ะทีมเนี้ยก็จะเล่นได้เลยนะครับผมก็มีทั้งตัว heal มีตัว buff ลดต้านธาตุมีตัวรวบมี damage นอกสนามมี damage จากในสนามอ่ะอย่างนี้คือแบบว่าค่อนข้างโอเคเลยนะฮะอีกแบบหนึ่งก็คล้ายๆกับการเล่นแบบ Quick Swap นั่นแหละนะฮะที่จัดมาก็คืออาจจะไม่ต้องใส่ตัว on field ก็ได้ หรืออาจจะมีก็ได้อาจจะมีตัว on field ตัวหนึ่งที่เล่นนานกว่าเพื่อนหน่อย แต่ก็ต้องเน้นการสลับตัวไปทำ damage ตัวอื่นอยู่ดีนะฮะ อาจจะเล่นไม่นานเท่ากับพวก hyper carry ที่ต้องยืนแบบ 10กว่าวิอย่างเงี้ย อย่างเซียวเนี่ยกระโดดมาปุ๊บต้องยืนแบบ 15 วิขึ้นไปอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นอ่ะ ก็ทีม Quick Swap เนี่ยอาจจะไม่ถึงประมาณนั้นนะครับผมอาจจะเล่นสักประมาณ 5-6 วิหรือ 10 กว่าวิก็เอาออกได้แล้วนะฮะ แล้วก็ไปเล่นตัวอื่นกด skill ตัวอื่นต่อนะฮะ ที่ยกมานี่จะเป็นทีม Reverse Melt นะครับผมมีโรซาเรียแล้วก็เคยะ มีเซียงหลิงแล้วก็เบนเน็ตนั่นเองนะฮะ ทั้ง 3 ตัวนะครับผมเป็นตัว off field หมดเลยนะครับผมไม่มีตัว on field เลยนะฮะ แล้วก็มีเบนเน็ตเป็น buff แล้วก็ healer ตัวหนึ่งเน้นการกด skill แบบกด buff เบนเน็ตกด ulti เซียงหลิงโยน skill ธาตุเซียงหลิงไปกด ulti โรซาเรียแล้วก็กด skill ธาตุโรซาเรียกด ulti เคยะอะไรเงี้ยแล้วก็กด skill ธาตุเคยะอาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้นะฮะ ทีมนี้มันค่อนข้างมีความหลากหลายในการเล่นนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าใส่ตัว on field ไปแบบว่าทุกทีมก็ได้นะฮะเพราะว่ายังไงเราไม่ได้เน้นแบบว่าเอาออกมายืนตีนานอยู่แล้ว เราแค่เน้นกด skill สลับออกกด skill สลับออกนะครับผมก็มันก็ดีมันคือมันจะได้ไม่ต้องแบบว่าเอาตัวตัวหนึ่งมาเสี่ยงมากนะครับผมก็คือมันสลับสลับกันเล่นนะฮะอาจจะเฉลี่ยเฉลี่ยของเฉลี่ยเฉลี่ย damage ไปลงหลาย ๆ ตัวแล้วให้มันช่วยกันทำ damage ก็ได้ ส่วนใหญ่ก็เน้นไปที่การกด skill ไม่ค่อยจะเอาออกมายืนตีแบบว่านานๆสักเท่าไหร่เนาะสำหรับทีมแบบนี้อ่ะนี่คือค่อนข้างเป็นตัวอย่างของทีม Quick Swap ได้พอสมควรนะฮะอ่ะอันนี้คือการจัดทีมคร่าวๆอ่ะตัวอย่างของ Hyper Carry ที่มี On Field แล้วก็ตัว buff นะครับผมแล้วก็ตัวอย่างของ Quick Swap ที่เป็นตัว damage แล้วมีตัว heal แล้วก็สลับกันกด skill ประมาณนี้นะฮะอ่ะต่อไปนะครับผมเป็นทีมแบบ line up แนะนำที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มที่ทีมตัวละคร 4 ดาวล้วนก่อนนะฮะ4ดาวล้วนเกมเนี้ยก็บอกว่าทีม 4 ดาวล้วนบางทีมเนี่ยโหดมากนะครับจนสามารถผ่านแบบว่า พวกคอนเทนต์ end game อย่าง Abyss ได้หมดเลยนะครับผมทีมแรกคือ National Team นะครับผมภาษาไทยเรียกทีมชาตินะจะประกอบไปด้วยซิงชิวเซียงหลิง แล้วก็เบนเน็ตนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้เปลี่ยนออกแทบจะไม่ได้เลยนะครับผมยกเว้นจะเปลี่ยนไปเป็นตัวละครแปะน้ำ5ดาวตัวอื่นอย่างเช่นอายาโตะหรือชายอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็จริงๆใส่3ตัวเนี่ยถ้าของมันถึงเนี่ยมันแทบจะผ่านได้เกือบทุกคอนเทนต์แล้วนะครับเพราะตัวละคร3ตัวนี้เป็นตัวสีดาวที่มี damage เยอะแบบโคตรพ่อโคตรแม่เลยนะครับผมคือมันขี้โกงมากนะฮะก็3ตัวเนี่ยมันเล่นได้แล้วนะจริงๆแต่ว่าใส่ตัวที่4ไปเพื่อความโหดแบบคูณ2นั่นเองก็คือตัวธาตุลมนะครับผมถ้า4ดาวล้วนเนี่ยแนะนำเป็นซูโครสแต่ว่ามันจะมีกรณีหนึ่งที่ถ้าเรามีคาซึฮะเนี่ยทีมนี้มันจะขี้โกงไปเลยนะครับผมก็คือจริงๆมันไม่จำเป็นก็ได้ใส่แค่ซูโครสก็โหดแล้วแล้วก็ใช้ซูโครสเป็นตัว on field สำหรับการยืนตีปกติแล้วก็กระจายธงกระจายธาตุไปนะครับผมดาบน้ำซิงชิวก็จะออกไปด้วยพร้อมกับกงจักรเซียงหลิงที่หมุนไปรอบๆตัวนะครับผมซูโครสก็เป็นตัวที่ค่อนข้างแนะนำถ้าเกิดว่าจะเอาไปเล่นในทีม nation นะแต่ถ้าใครมีคาซึฮะแล้วอยากลองเนี่ยถึงความแบบว่าแรงที่แท้จริงก็ใส่คาซึฮะก็ได้แต่ว่ามันก็จะไม่กลายเป็นทีมสีดาวล้วนเท่านั้นเอง ต่อไปนะครับผมคือเทเซอร์นะครับผมทีมเทเซอร์นะครับผมเป็นทีมที่ใช้ปฏิกิริยาการชาร์จไฟฟ้านะครับผม ผมขอไม่อธิบายเพิ่มเติมแล้วกันเพราะว่าพวกปฏิกิริยาธาตุเนี่ยในเกมมีบอกหมดนะครับผมหวังว่าน่าจะอ่านกันนะครับ ทีมเทเซอร์คือการใช้ปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าก็คือธาตุน้ำบวกธาตุไฟฟ้านั่นเองนะฮะโดยที่ line up ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีตัวลมตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งผมแนะนำเป็นซูโครสมากๆสำหรับทีมนี้เนาะแล้วก็มีตัวแปะน้ำนะครับผมอย่างเช่นซิงชิวหรือโคโคมิถ้าใครมีเนาะถ้าเป็น5ดาวอะเนาะ สมมุติเป็น4ดาวก็มีซูโครสซิงชิวนะครับผมอีก2ตัวจะเป็นตัวไฟฟ้านะครับผมซึ่งไม่ค่อยจะมีใครมาแทนได้นะครับผมก็คือฟิตกับเปยโตนั่นเองนะฮะสองตัวนี้อยู่คู่กันเป็นอะไรที่โหดมากในทีมเทเซอร์นะครับผม ยิ่งการทำปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าแล้วมันมีไฟฟ้าชิ่งไปชิ่งมาเนี่ยคือ damage มันค่อนข้างแรงพอสมควรนะฮะทีมนี้เล่นได้นะครับผมโหดมากข้อเสียคือถ้าไม่ได้แบบว่าใช้ตัวน้ำเป็นโคโคมิเนี่ยมันจะไม่มี heal นะฮะก็ทีมสีดาวล้วนเนี่ยจะใช้ซูโครสเป็นตัว on field อีกแล้วเป็น driver สำหรับยืนยิงนะฮะการมีซูโครสเป็นตัวยืนยิงเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงมันยิงได้ไกลนะครับผมแล้วก็ trigger กับการโจมตีของ skill เป๋ยกับของซิงชิวได้นะครับผมแล้วก็ยิงออกไปเป็นธาตุลมนะครับผมจะได้ลดต้านธาตุตลอดเวลานั่นเองข้อเสียคือไม่มี heal นั่นแหละถ้าเราไม่ได้เล่นโคโคมิถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นโคโคมิเนี่ยก็ใช้โคโคมิเป็นตัวยืนแทนเอาซูโครสแค่ไปลดต้านธาตุแค่นั้นนะฮะ ข้อดีคือมี heal แล้วก็เล่นง่ายมากๆถ้าเปลี่ยนเป็นโคโคมิอะเนาะ ต่อไปนะครับผมต่อไปคือทีม Reverse Melt นะครับผมทีม Reverse Melt เนี่ย เป็นทีมที่จริงๆผมแบบว่าไม่ค่อยได้เล่นเลยแต่ว่ามันเป็นทีมที่สนุกพอสมควรนะฮะ ก็คือโรซาเรียมีตัวหนึ่งแน่ๆนะครับผมซึ่งตัวต่อไปผมแนะนำเป็นชงหยุนนะครับผมแล้วก็เป็นเซียงหลิงกับเบนเน็ตนั่นเองนะครับเซียงหลิงกับเบนเน็ตเนี่ยส่วนใหญ่จะไปคู่กันตลอดเพราะว่าเบนเน็ตเนี่ยต้องรีพลังงานธาตุให้เซียงหลิงนะครับผมแล้วก็พวกพื้นเบนเน็ตเนี่ยพื้นเบนเน็ตมันมี buff ให้เซียงหลิงเนี่ยผมซึ่ง ถ้ากด ulti เซียงหลิงในพื้นเบนเน็ตเนี่ย มันจะแรงขึ้นมากๆเลยนะฮะ ทีนี้เน้นการแปะไฟไว้ที่ตัวศัตรูก่อนนะครับผมแล้วเอาน้ำแข็งเนี่ย ไปโปะนะครับผมให้มันคูณ2เป็น damage นั่นเองนะฮะ ซึ่ง damage น้ำแข็งเนี่ยจะแรงพอสมควรถ้าเกิดว่าไป กระแทกโดนธาตุไฟนะครับผม ก็ค่อนข้างแนะนำที่จะแบบว่าให้เล่นกับชงหยุนพอสมควร เพราะชงหยุนเนี่ยเป็นตัวที่ มีการ burst ที่ค่อนข้างโหดพอสมควรนะฮะมันปงปังปงปังมาก ก็เหมือนทีมที่แนะนำไปก่อนหน้านี้ก็คือเน้นการกด skill วนๆไปนะครับผม โดยที่เน้นไปที่การแปะไฟด้วยเซียงหลิงก่อน ก็คือกด ulti เบนเน็ตกับ ulti เซียงหลิงก่อน หลังจากนั้นค่อย burst ultimate นะครับผมของชงหยุนหรือโรซาเรียนั่นเอง ทีมสุดท้ายนะครับผมคือ Freeze comp เนี่ยมันเป็นทีมแช่แข็งนะฮะทีมแช่แข็ง เน้นปฏิกิริยาการแช่แข็งก็คือน้ำบวกน้ำแข็งนั่นเอง ข้อเสียคือถ้าเป็นทีม 4 ดาวนะครับผม damage มันจะ drop นิดนึงนะฮะ แต่ก็พอเล่นได้ คือ comp เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เน้น damage เยอะมาก แต่ว่าเน้นไปที่การ CC มอน ก็คือ Crowd Control นะครับผมการหยุดมอน การชะงักมอน การแช่แข็งมอนให้มอนมันอยู่กับที่มันไม่ได้ขยับนะครับ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยโดน damage น้อยลง เพราะว่ามอนมันจะไม่ได้ตี มันจะโดนแช่แข็งนะฮะ Damage อาจจะไม่เยอะมาก ต้องใช้ตัวธาตุลมนะครับผมที่ใส่เซตสีลมแล้วเนี่ยมาเน้นกระจายธาตุให้ damage มันสูงขึ้นนะฮะ ไม่งั้น damage มันอาจจะดูด้อยกว่าทีมอื่นเท่านั้นเองนะฮะ แต่ว่าก็เน้นความสบายในการเล่น ถ้าเกิดว่ามอนมันโดนแช่แข็งได้เนาะ ทีมนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามอนโดนแช่แข็งไม่ได้นั่นเอง ทีม 4 ดาวที่ผมแนะนำเนี่ยมันจะมีประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครจะ create หรือมีอะไรที่ดีกว่านี้ก็แล้วแต่แต่ละคนเลยนะครับผม อันนี้เป็นอันที่ผมค่อนข้างแนะนำนะฮะต่อไปไปดูของตัวละคร 5 ดาวบ้างนะครับผม ทั้ง Hyper Carry แล้วก็ Quick Swap นะครับผม ผมใส่ได้เท่าที่จะใส่ได้แล้วนะครับผม น่าจะครบทุกตัวนะขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ขออภัยแล้วกันนะฮะ เริ่มด้วยเซียว Hyper Carry นะครับผม ผมยกให้เลย1หน้ากระดาษ <laughs> นะครับผมเอาไปเลย คือมันเยอะพอสมควรนะครับผม ซึ่งก็เป็นทีมที่เล่นได้ดีมากนะครับผมสำหรับเซียว Hyper Carry ไม่ว่าจะเป็นเซียว2 Cryo 2 น้ำแข็งนะครับผม2 Geo 2 Pyro หรือเซียว Hyper Carry ก็สามารถเล่นได้หมดนะฮะสำหรับทีมเซียว2น้ำแข็งเนี่ยเป็นอันที่ผมค่อนข้างแนะนำช่วงต้นเกมพอสมควรนะครับผมถ้าเกิดว่าหาได้อะเนาะถ้ามีตัวน้ำแข็ง2ตัวเงี้ยแล้วก็มีเซียวตัวหนึ่งสามารถเล่นได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสว่าอาจจะต้องใส่ตัวลมอีกหนึ่งตัว ถ้าเกิดว่าคุณ craft หอก prototype มาให้เซียวใส่เนี่ยผมมาเล่นเซียวตัวเดียวกับ2น้ำแข็งแล้วก็อีกตัวอะไรก็ได้นะครับผมก็เก็บ ulti ให้เซียวทันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ผมไม่เคยมีปัญหาในการเล่นทีม2น้ำแข็งแล้วไม่มี ulti ใช้นะฮะแต่ว่าข้อเสียคือ damage มันจะด้อยกว่าทีมอื่นไปมากๆนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีเรื่องของการช่วยแบบ buff damage แต่ว่ามันจะช่วยของการ buff cri rate เพราะว่าสั่นพ้องน้ำแข็งเนี่ยเวลามอนติดน้ำแข็งเนี่ยมันจะได้ cri rate เพิ่ม 15% นั่นเองซึ่งเซียวเป็นธาตุลมนะครับผมสามารถกระจายน้ำแข็งให้มันติดอยู่กับมอนได้แทบจะตลอดเวลานั่นก็แปลว่าเราจะได้ cri rate เนี่ยฟรีๆนะครับผมอัตรา cri ฟรี 15 ให้เซียวตลอดเวลานั่นเองนะฮะเป็นทีมที่ค่อนข้างเล่นง่ายและแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งเล่นมากๆนะครับผมคือที่ผมต้องติด recommend ไว้เนี่ยเพราะว่าทีมเซียวมันมีค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็ค่อนข้างแนะนำสำหรับเซียว2น้ำแข็งเนาะ ต่อไปคือเซียว2หินเนี่ยผม GO นั่นเองก็คือประกอบไปด้วยจีนเซียวจงหลีแล้วก็ออเบโดนั่นเองทีมเนี้ย ไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่เพราะว่าใช้ตัวเปลืองมาก มันใช้ตัว 5 ดาว 4 ตัวนะครับผมทั้งจีนจงหลีอัลเบโดแล้วก็เซียเป็นตัว 5 ดาวหมดเลยนะครับผมข้อดีของทีมนี้คือมี heal ใช้มี 2 ลมนะครับผมมีตัวช่วยรีพลังงานธาตุแล้วก็มีสั่นพ้อง 2 ลมนะครับผมเดินเร็วขึ้น แล้วก็พวกช่วยต้านธาตุด้วย แล้วก็ลด cooldown ด้วยนะฮะ ส่วน 2 หินเนี่ยช่วยเพิ่ม damage นะครับผมมีโล่จงหลีมีลดต้านธาตุแล้วก็ damage จากนอกสนามของอัลเบโดเนี่ยที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะฮะ ข้อเสียคืออาจจะต้องเลี้ยงมอนให้มันอยู่ในวง skill ของอัลเบโดนะฮะถึงจะได้ damage เสริมเนาะต่อไปคือทีมเซียว hyper carry นะครับผมทางด้านบนขวานั่นเองเซียว hyper carry ประกอบด้วยเซียวตัวลมตัวหนึ่งนะครับผมแล้วตัวลมตัวหนึ่งซึ่งผมอันนี้แนะนำเป็นซูโครสนะครับผมแล้วก็จงหลีนะครับผมแล้วก็เบนเน็ตนั่นเองนะฮะทีมนี้เป็นทีมที่มี damage เยอะมาก แล้วก็ปลอดภัยกับตัวเซียวมากๆ เพราะมีโล่จงหลี มี heal เบนเน็ตมี buff เบนเน็ตนะครับผมแล้วก็มีสมุด buff จากซูโครสได้ด้วย แล้วก็มีเก็บลูกแก้วธาตุให้นะฮะ ทีมนี้เป็นทีมที่มี damage เยอะและเล่นได้สบายมาก แต่ว่ามันจะยากอย่างหนึ่งคือ ถ้าจะเอาแบบเต็มที่ต้องเลี้ยงมอนให้อยู่ใน ulti เบนเน็ตซึ่งมันทำได้ยากมากนะครับผมการที่จะเลี้ยง monster ให้มันอยู่ใน ulti เบนเน็ตถ้าเกิดว่ามอนตัวนั้นมันโดนทุ่มแล้วมันเซเนี่ยหรือมันถอยหลังเนี่ยมันจะเลี้ยงยากมากๆ ยกเว้นมันเป็นพวกตัวที่โดนแล้วมันไม่สะทกสะท้านอ่ะเช่นพวกหุ่นยนต์ Rune Guard อะไรพวกนี้ที่มันโดนทุ่มแล้วมันอยู่เฉยๆอ่ะจะเล่นง่ายมากสำหรับทีมนี้และ damage เยอะด้วยนะฮะแต่ถ้ากรณีที่มอนมันโดนแบบว่าทุ่มแล้วถอยอย่างเงี้ยมันจะเล่นยากพอสมควรเพราะเราต้องเลี้ยงมอนให้มันอยู่ใน ulti เบนเน็ตเพื่อเอา buff นั่นเองนะฮะต่อไปคือเซียว2ไฟนะครับผม2 Pyro นะฮะเป็น 2 ลม 2 ไฟนะครับผมก็คือเซียวแล้วก็แนะนำเป็นซูโครสเหมือนเดิม แล้วก็ประกอบไปด้วยเซียงหลิงกับเบนเน็ตนะครับผมอีกแล้วนะฮะ <laughs> ไอสองตัวนี้อีกแล้วนะครับผมไปไหนไปด้วยกันนะครับผม ทีมนี้เป็นทีมที่มี damage ค่อนข้างเยอะทั้งกงจักรเซียงหลิง ทั้งการกระจายธาตุไฟ แล้วก็การมีสั่นพ้องไฟ แล้วก็ damage ของตัวเซียวเองเนี่ยจะเยอะมากๆ แต่ว่าจะไม่มีโล่ใช้นะฮะจะไม่มีโล่ใช้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมต้องเลี้ยงมอนให้มันอยู่ในวง ulti ของเบนเน็ตซึ่งมันทำได้ยากมาก และมันจะเล่นยากกว่า hyper carry ทั่วไป แล้วก็สำหรับคนที่เล่นทีม National อยู่แล้วเนี่ยก็เอาจริงๆคือมันเปลืองตัวนะครับผมเพราะมันมีทั้งเซียงหลิงเบนเน็ตมันอาจจะต้องย้ายมาทีมนี้ก็แนะนำว่าไปเล่น 2 น้ำแข็งอย่างที่ผมบอกเนี่ยจะใช้ตัวไม่เปลืองแล้วก็เล่นได้ง่ายกว่านะฮะประมาณนี้สำหรับทีมเซียวนะครับผมชอบอันไหนมีตัวอะไรจัดเลยครับผมประมาณนี้นะครับผมมีน่าจะประมาณนี้ส่วน line up อื่นเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าเซียวเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำฟื้นฟูแบบว่าฟื้นฟูพลังงานธาตุเยอะเนี่ยคือมันต้องใช้ตัวลมอีกตัวหนึ่งมาช่วยรี ulti ให้นะฮะก็แนะนำไปประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ต่อไปคือ ทีมของ DPS Hyper Carry ตัวอื่นๆนะครับผม ซึ่งตัวอื่นๆต้องบอกว่า Line Up ที่เล่นได้ smooth และดีมากๆเนี่ยมันมีไม่เยอะนะครับผม มันมีเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าผมจะยกมาเฉพาะอันที่เล่นได้สบายแล้วก็ดีแล้วกันนะฮะ ตัวส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมี 1-2 line up เท่านั้นแหละที่มันดีๆก็มี full buff กับที่วน rotation ง่าย แต่ของเซียวมันเวอร์นะ <laughs> ของเซียวทีมมันเยอะเกินนะฮะเริ่มด้วยที่อายากะนะครับผมอายากะ freeze นะครับผมประกอบไปด้วยอายากะนะครับผมตัวลม 1 ตัวนะครับผมที่เป็นตัวรวบนะฮะแล้วก็ ตัวแปะน้ำนะครับผมแล้วก็ตัวรีพลังงานธาตุน้ำแข็งนั่นเองนะฮะตัวแปะน้ำอาจจะเป็นอายาโตะโมนาแล้วก็โคโคมินะครับผมตัวน้ำแข็งเนี่ยอาจจะเป็นโรซาเรียก็ได้เดีโอนาก็ได้เฉินเหอก็ได้นะครับผมตัวลมก็เป็นคาซึฮะหรือซูโครสหรือเวนตี้อะไรประมาณนั้นนะฮะอยากได้ขยายความเชิญที่ไกด์ไอกะตัวเต็มได้เลยนะฮะต่อไปคือทีมยูล่านะครับผมทีมยูล่าเนี่ยก็ให้ดูแล้วกันว่าผมใส่ line up มา 2 แบบนะครับผมคือแถวบนกับแถวล่างนะครับผมถ้าแถวบนจะเป็นยูล่าฟิตเดียวน่าแล้วก็จงหลีนะครับผมสามารถเปลี่ยนจงหลีเป็นเบนเน็ตก็ได้นะแต่ผมว่าถ้าเป็นแบบนี้พอเป็นจงหลีเนี่ยอาจจะดูดีกว่า ยกเว้นแต่อย่างเดียวคือพลังโจมตีเราต่ำใส่เบนเน็ตจะดูดีกว่านะฮะ แล้วก็แถวล่างจะเป็นไรเดนโรซาเรียแล้วก็เบนเน็ตนั่นเองนะฮะที่ผมให้เอาเบนเน็ตไปเล่นกับ ทีมที่มีไรเดนเนี่ยของยูล่าเนี่ยก็คือสลับกัน burst นะครับผมยูล่าตีไปสักพักหนึ่งเนี่ยกด ulti ตีไปสักพักหนึ่งเอาออกไปแล้วก็เอาไรเดนมา burst ต่อเลยขณะที่วงพื้นของ buff เบนเน็ตเนี่ยยังอยู่นะฮะมันจะได้ผลแบบเต็มที่นั่นเองก็สามารถเลือกเล่นได้ไม่ว่าจะเป็น line up บนหรือข้างล่างนะครับผมก็มันดีทั้ง2แบบนะครับผมแล้วแต่ชอบแล้วกันต่อไปคือ Electro Hyper Carry นะครับผมตัว Hyper Carry ที่เป็นธาตุสายฟ้านั่นเองนะครับผมธาตุไฟฟ้าก็ มันจะมี ไรเดนนะครับผมที่เล่นเป็น Hyper Carry ได้แล้วก็มีเคอร์ฉิงด้วยนะครับตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ถ้ามีซาระเป็น C6 กลุ่มดาว 6 ปลดแล้วเนี่ยก็ใช้เป็นซาระ C6 แทนนะฮะถ้าไม่มีอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นโมนานะครับผมถ้าไม่มีอีกเนี่ยก็ใช้ซาระก็ได้อาจจะไม่ต้องปลดถึง C6 แต่ก็เป็นซาระนั่นแหละนะครับน่าจะดีสุดละถ้าเกิดไม่มีนะหรือนะครับผมเปลี่ยนไปเป็นซิงชิวก็ได้นะฮะแล้วก็ต่อไปคือตัวธาตุลมนะครับผมจริงๆทีมไฟฟ้าผมแนะนำเป็นคาซึฮะมากๆแต่ว่าถ้าไม่มีคาซึฮะสามารถใช้ซูโครสแทนได้นะครับผมแต่คาซึฮะจะได้ผลกับทีมไฟฟ้าค่อนข้างเยอะเพราะว่าทีมไฟฟ้ามันไม่มีการทำปฏิกิริยาธาตุที่ดีเท่าธาตุอื่นต้องเน้น damage ไฟฟ้า pure ๆถ้ามีคาซึฮะเนี่ยมันจะค่อนข้างได้ damage เยอะกว่ามากๆตัวสุดท้ายคือเบนเน็ตนะครับผมไปทุกทีมนะครับผมตัวนี้จะจัดยังไงก็ได้นะครับผมเป็นไรเดนซาระคาซึฮะเบนเน็ตเคอร์ชิงซาระคาซึฮะเบนเน็ตก็ได้นะครับผมแบบนั้นก็ได้แล้วแต่นะครับผม line up ส่วนใหญ่ของ hyper carry ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะฮะ ต่อไปนะครับผมคือการยู reverse melt นะครับผมส่วนใหญ่ทีม reverse melt เนี่ยจะเป็นทีมที่ค่อนข้างต้องศึกษาการทำปฏิกิริยาธาตุมาพอสมควรนะครับผมส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยเล่นการยู reverse melt เท่าไหร่เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันค่อนข้าง วุ่นวายแล้วก็ผมเป็นคนที่ขี้เกียจเล็งนะฮะ มีการยูจงหลีนะครับผมเซียงหลิงแล้วก็เบนเน็ตนั่นเองเซียงหลิงเบนเน็ตอีกแล้วนะฮะก็อาจจะต้องฝึกเล่นนิดหนึ่งเพราะว่าห้ามวางเสาจงหลีให้มาระเบิดโดนมอนนะครับผมไม่งั้นธาตุไฟมันจะโดนล้างนะฮะแล้วก็การเล่นเนี่ยต้องกด ulti เบนเน็ตกับเซียงหลิงไปก่อนให้มันกงจักรเนี่ยมันแปะไฟไปก่อนแล้วค่อยเอาการยูเนี่ยชาร์จยิงนะครับผมแล้วก็ต้องให้แบบว่าเป็นจังหวะด้วยนะก็คือไฟต้องแปะอยู่ที่มอนการยูถึงจะชาร์จยิงได้ถ้าเกิดว่ามอนไม่มีไฟแปะอยู่ที่ตัวเนี่ยแล้วการยูไปชาร์จยิงเนี่ยมันก็จะไม่โดนเป็น reverse melt นั่นเองอาจจะเล่นได้ก็เล่นได้นะครับผมก็ มันต้องฝึกเล่นนิดนึง แต่ว่าทีมนี้เป็นทีมที่มี damage โคตรขี้โกงพอสมควรนะครับผม เพราะว่าตัวการยูเองเนี่ยมี damage เยอะพอสมควรอยู่แล้ว พอมาเล่นกับทีม Reverse Melt ที่ damage มันเป็นคูณ2เนี่ย คือมันจะกลายเป็น damage แบบถล่มทลายมากๆนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นนะฮะ อ่ะยังไม่หมดนะครับผมสำหรับ DPS Hyper Carry นะครับผม เพราะว่ามันมีตัวค่อนข้างเยอะนะฮะ โอเคนะครับผมต่อไปคือ Geo Team นะครับผมทีมหินนั่นเอง อาจจะเล่นเป็นหินล้วนเช่นใช้ DPS เป็นอิโตะหรือโนเอลนะครับผมมีโกโร่นะครับผมแล้วก็มีอัลเบโดกับจงหลีเนี่ยผมเป็นทีมแบบหินล้วนนะครับผมมีธาตุหิน 4 ตัวไปเลยนะครับผมใช้ DPS เป็น อิโตะหรือโนเอลนั่นเองหรือเป็นอีกทีมหนึ่งก็คือ DPS เหมือนเดิมนะครับผม 2 ตัวเลือกเอา แล้วก็ใช้เป็นโกโร่จงหลี แล้วก็เบนเน็ตนั่นเองนะฮะทีมนี้ข้อดีคือ damage หินมันจะค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมเพราะว่า buff โกโร่เนี่ยมันต้องใช้หิน 3 ตัวขึ้นไปถึงจะได้ buff แบบเต็มที่นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นกับโกโร่แล้วอยากได้ buff โกโร่ให้คุ้มเนี่ยหิน 3 ตัวแล้วก็ตัวอะไรก็ได้อีกหนึ่งตัวที่เป็นตัว heal ก็ได้นะฮะก็แนะนำเป็นเบนเน็ตเนี่ยแหละที่มี buff attack ให้ด้วยแล้วก็ได้เป็น heal ด้วยนะฮะหรือใครจะไปใช้เป็นตัวอื่นก็ได้นะ ถ้าไม่ worry เรื่องต้องใช้ heal อาจจะเปลี่ยนเป็นโมนาแทน หรืออาจจะเล่น 4 หินไปเลยก็ได้นะฮะต่อไปคือทีม Pyro Vibe นะครับผมขอรวบทีเดียวเลยนะครับผมเพราะว่าที่ผมตั้งชื่อทีมว่า Pyro Vibe เนี่ยก็คือทีมธาตุไฟที่เน้นการระเหยเป็นส่วนใหญ่นะครับผมก็ตัวไหนเป็นธาตุไฟใช้ line up นี้ได้หมดใช้ comp นี้ได้หมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฮูเถาหยานเฟยดีลุกหรือคลีเนี่ยสามารถใช้แบบนี้ได้นะครับผมอันนี้เป็นทีมที่มีการระเหยที่แรงมากๆ ยิ่งใช้คาซึฮะจะยิ่งเวอร์เข้าไปอีกนะครับผมก็คือตัวธาตุไฟนะครับผมแล้วก็ประกอบไปด้วยซิงชิวซึ่งตอนนี้แนะนำแค่ซิงชิวเพราะว่าเป็นตัวแปะน้ำที่แปะได้ทันสำหรับการระเหยมากที่สุดนั่นเอง ในอนาคตใน patch ต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวเยื่อหลันเข้าเนี่ยเดี๋ยวต้องลองดูกันอีกทีว่าเป็นยังไงนะฮะตัวต่อไปก็เป็นซูโครสหรือคาซึฮะนะครับผมซึ่งอันนี้ผมมองว่าอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าคาซึฮะน่าจะใช้งานได้ง่ายกว่าเพราะเราต้องกระจาย2ธาตุถ้าเกิดอยากเอาให้คุ้มนั่นเองจริงๆซูโครสก็กระจาย2ธาตุได้แต่ว่าต้องศึกษานิดนึงจริงๆผมเคยมีคลิปออกมาแล้วเป็นคลิปสอนเล่นทีมโทมะ กับซูโครสซึ่งมันก็เล่นได้ดีพอสมควรแล้วก็ซูโครสกระจายได้2ธาตุด้วยที่ผมลองไปนะฮะจะย้อนไปดูก็ได้นะผมเดี๋ยวผมแปะการ์ดไว้ข้างบนให้นิดนึงก็ได้นะต่อไปคือธาตุไฟนะครับผมก็แนะนำเป็นเบนเน็ตนั่นแหละหรือถ้าใครแบบว่าเบนเน็ตไม่ว่างนะผมใส่เป็นโทมะแทนก็ได้แต่ว่าอาจจะไม่มี heal ใช้เนาะก็ระวังกันนิดนึงแต่ว่าโทมะอย่างที่บอกมาเป็นตัวแบบที่ปั้นของยากมากนะครับผมถ้าของไม่ครบและเปิดโล่ได้ไม่แบบว่าไม่ตลอดเวลาเนี่ยก็จะเล่นยากพอสมควรเลยนะฮะมาดูอีกทีมนึงคือทีม Pyro Geo นะครับผมเป็นทีมไฟเหมือนเมื่อกี้นะครับผมแต่ว่าไม่ได้ใส่ธาตุลมแล้วก็ไม่ได้เล่น2ไฟแต่เล่นเป็น2หินแทนนะครับผมก็คือจงหลีกับอัลเบโดนั่นเองนะฮะส่วนตัวไฟเหมือนเดิมแล้วก็ตัวแปะน้ำเหมือนเดิมนะครับผมก็คือซิงชิวนั่นเองเปลี่ยนตัวลมกับตัวไฟเป็น2หินนั่นเองทีมนี้จะเล่นได้สบายกว่าเพราะว่ามันแบบว่ามีโล่จงหลีที่เรียกว่าแทบจะไม่แตกอยู่แล้วได้สั่นพ้องหินด้วย damage เยอะขึ้นแล้วก็มี buff ชำนาญธาตุแล้วก็ damage เสริมจากอัลเบโดด้วยนะฮะทีมนี้จะเล่นสบายกว่าแต่ใช้ตัวแพงแบบเวอร์ๆกันเลยทีเดียวนะฮะสุดท้ายนะครับผมสำหรับ DPS Hyper Carry น่าจะใช่นะ ก็คือทีมโยอิมิยะนั่นเองนะฮะทีมโยอิมิยะเนี่ยจริงๆก็ มันจัดได้เยอะกว่านี้นะมันจะมีพวกเอาหยุนจินมาเสริมด้วยก็คือโยอิมิยะตีเร็วขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นนั่นเองแล้วแต่ละกันเพราะว่ามันจัดได้ค่อนข้างหลากหลายพอสมควร ทีมที่มีหยุนจินอาจจะยิงแรงขึ้นอาจจะยิงเร็วขึ้นก็จริงแต่อาจจะมี damage จากนอกสนามที่เป็นของ sub DPS เนี่ยน้อยลงนะครับผม ก็อาจจะทำให้ damage มัน drop ลงก็ประกอบไปด้วยโยอิมิยะนะครับผมแล้วก็เป็นซิงชิวที่ออกดาบทุกๆการโจมตีปกติแล้วก็เป็นฟริตที่มีออสช่วยยิงเนี่ยผมหรือเปลี่ยนฟริตเป็นเป๋ยก็ได้นะครับผม ที่ออกทุกๆการโจมตีปกติแล้ว damage มันจะชิ่งกันไปชิ่งกันมาตัวสุดท้ายก็เป็น healer อย่างเบนเน็ตก็ได้หรือใครจะใส่เป็นฟริตแล้วก็เป๋ย2ตัวเลยก็ได้นะครับผมเป็น2ไฟฟ้าช่วยกันทำ damage แต่ว่ามันจะต้องเอาเบนเน็ตออกก็จะไม่มี heal ใช้อันนี้ก็แล้วแต่ละกันนะครับผมถ้าเรามั่นใจว่าเราจะยิงจนแบบมอนตายในขณะที่มอนแม่งไม่ได้แตะตัวเราเลยเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องใส่เบนเน็ตก็ได้นั่นเองโอเคต่อไปออกจาก hyper carry สักทีนะครับผมเรามาคุยกันถึงเรื่องทีมQuick Swap กันนิดหนึ่งนะครับผมจริงๆ Quick Swap อาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับผมแต่ว่าผมจะยกมาแค่4ทีมนะครับผมที่ผมมองว่ามันเป็นทีม Quick Swap ที่ค่อนข้างเก่งมากๆนะฮะ ทีมแรกนะครับผม Raiden Nation นะครับผม Raiden Nation เนี่ยเป็นทีมQuick Swap แบบที่มีตัว on field เป็น Raiden นะครับผมก็คือภายในประมาณ7วินาทีที่ Raiden กด ulti เนี่ยต้องเอาไรเดนออกมาตีก่อนหน้านั้นเราก็ต้องกด buff เบนเน็ตกดเซียงหลิงแล้วก็กดถ้าเล่นเป็นซิงชิวก็กดซิงชิวให้เรียบร้อยนะฮะก็ค่อนข้างแนะนำเป็นซิงชิวเพราะว่ามัน trigger ง่ายดีนะครับผมตีแล้วก็ดาบออกดาบออกดาบออก7วิเสร็จปุ๊บก็สลับไปเล่นตัวอื่นนะครับผมไม่ต้องเล่นไรเดนตลอดเวลานั่นเองนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่มีซิงชิวเนี่ยอาจจะเป็นไปเป็นอายาโตะหรือชายแทนก็ได้แต่ว่าซิงชิวเนี่ยมันจะใช้งานได้ง่ายกว่าเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนซิงหลิงกับเบนเน็ตก็เหมือนเดิมนะครับผมทีม Nation ทุกทีมมีซิงหลิงกับเบนเน็ตอยู่เสมอนะฮะต่อไปคือ National นะครับผมที่ไม่ใช้ไรเดนแล้วก็ไม่ได้ใช้ตัว4ดาวนั่นเองก็คือทีม National ชายหรืออายาโตะแบบ National นั่นเองนะครับผมซึ่งก็เลือกใช้ได้ทั้ง2แบบนะครับผมเพราะว่ามันเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเล่นชายหรือจะเล่นอายาโตะเนี่ยเหมือนกันเดะนะครับผม2ตัวนี้แต่ว่าชายจะมีการ burst ulti ที่แรงกว่าแต่ว่าอายาโตะจะมีการเล่นปกติที่ง่ายกว่าเพราะมันไม่มีจะข้อจำกัดเรื่อง cooldown ที่มากแบบมากเรื่องแบบชายนั่นเอง ส่วนตัวธาตุลมก็เป็นคาซึฮะหรือซูโครสนั่นเองแล้วก็ประกอบไปด้วยเหมือนเดิมเซียงหลิงกับเบนเน็ตนะฮะ ต่อไปนะครับผมคือทีมมอร์กาน่านะครับผมก็คือทีมการยูแบบเน้นการกด skill นะครับผมกด ulti กด skill E ชาร์จยิงเล็กน้อยแล้วก็สลับตัวกด skill ธาตุกด ulti กด skill ธาตุกด ulti กด skill ธาตุกด ulti สลับสลับกันไปนะครับผมมีชาร์จยิงกันบ้างนะครับผมเล็กน้อยนะฮะอาจจะไม่ได้ชาร์จนานเท่าพวกreverse melt นะครับผมเพราะว่าเน้นการกด skill นะฮะการยูนะครับผมตัวแรกนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปอาจจะเป็นตัว freeze ก็ได้สำหรับการแช่แข็งถ้าเกิดว่ามอนแช่แข็งได้ถ้าเกิดว่ามอนแช่แข็งไม่ได้ขึ้นมาแล้วก็อาจจะเลือกเปลี่ยนไปเป็นน้ำแข็งล้วนแต่ว่าควรจะต้องมีเฉินเหอถ้าไม่มีเฉินเหอเนี่ยยังไงเล่นมอร์กาน่าแบบเป็นทีมแบบโมนาไปเนี่ยจะดีกว่านะครับผมเพราะ damage มันจะแรงกว่า มีโมนาโคโคมิหรือเฉินเหอให้เลือกเล่นนะครับผมแล้วก็ตัวรวบนะครับผมทีมมอร์กาน่าเนี่ยผมแนะนำเป็นคาซึฮะจะดีกว่านะถ้าสมมุติว่ามอนมันไม่ได้เยอะจนน่ารำคาญนะครับผมถ้ามอนมันเยอะจนน่ารำคาญผมแนะนำเป็นเวนตี้จะดีที่สุดหลังจากที่ลองมาค่อนข้างนานพอสมควรซูโคสรู้สึกไม่ค่อยเหมาะกับทีมมอร์กาน่าเท่าไหร่ตัวสุดท้ายนะผมยังไงก็แนะนำเป็น เดียวน่าแล้วกันนะฮะเดียวน่าจะเป็นตัวที่ใช้งานได้ง่ายนะครับผมแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับผมทีมสุดท้ายนะครับผมคือทีมโมโนไฟฟ้าโมโนไฟฟ้าคือทีมไฟฟ้าล้วนจะมีแต่ damage ไฟฟ้าอย่างเดียวนะฮะก็มีไรเดนซาระนะครับผมแล้วก็ตัวไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งนะครับผมอาจจะเป็นเคอร์ฉิงเป็นฟิตเป็นเป๋ยเป็นยาเอะอะไรก็ได้นะครับผมที่เป็นธาตุไฟฟ้านะฮะแต่ว่าเป๋ยโตไม่ค่อยจะเหมาะกับทีมนี้เท่าไหร่เพราะว่าเป๋ยโตมันไม่สามารถ trigger กับการโจมตีปกติของไรเดนใน ulti ได้นะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นตัวธาตุลมที่เน้นไปที่การ heal ต้องมี heal นะครับผมอาจจะรวบไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ขอแค่มี heal ก็พอนะฮะก็คือเป็นจีนหรือซายุนั่นเองเนี่ยผม2ตัวนี้เลือกเอานะครับผมสำหรับทีมโมโนไฟฟ้าหรือไฟฟ้าล้วนเนี่ยนะฮะ ก็จบไปประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแนะนำทีมทั้ง Hyper Carry แล้วก็ Quick Swap นะครับผมก็อาจจะจัดยากนิดนึงสำหรับมือใหม่เพราะตัวละครยังน้อยอยู่เนาะแต่ว่าก็ให้ดูการจัดทีมเบื้องต้นเป็นหลักแล้วกันสำหรับการจัดทีมเพราะว่าหลังๆเนี่ยจะเป็นทีมที่ค่อนข้างเป็น meta หรือเป็นทีมที่ค่อนข้างนิยมในปัจจุบันมากๆก็แนะนำให้จัดตามการจัดทีมเบื้องต้นไปก่อนก็มี off field on field support healer หรือจะเป็น off field 3ตัวแล้วก็ healer ตัวหนึ่งเน้นการวน skill ก็ได้อันนี้แล้วแต่นะผมรอตัวละครครบเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยทำทีม meta มาเล่นก็ได้หรือทำทีมที่ผมแนะนำเนี่ยมาเล่นก็ได้นะฮะผมลองค่อยๆหาตัวละครไปก็ได้นะครับผม เพราะว่าบางทีมใช้แค่ตัว4ดาวเนี่ยก็จัดง่ายกว่าที่ใช้5ดาวเนาะเพราะบางทีเราฟุกๆอ่ะเราก็อาจจะออก4ดาวจากตู้ถาวรจากตู้ผู้เล่นใหม่มาหรือจากตู้ limited เนี่ยอาจจะออกมาก่อน rate 5ดาวง่ายๆกว่านะครับผม ยังไงก็สู้ๆกับการหาตัวละครแล้วกันนะฮะส่วนในคลิปหน้านะครับผมจะมาพูดถึงการ ฟาร์มเรซินนะครับผมแล้วก็พวก stat แล้วก็การฟาร์ม artifact นั่นเองนะฮะ ว่าแบบว่าเราควรจะฟาร์มเอาเรซินช่วงแรกไปทำอะไรถ้าเกิดว่าฟาร์ม artifact ได้แล้วควรฟาร์มช่วงไหนแล้วก็เอา stat แบบไหนดีเดี๋ยวคลิปหน้าจะอธิบายทั้ง stat เกี่ยวกับ artifact แล้วก็การฟาร์ม artifact แล้วก็การใช้เรซินด้วยนะครับผมในคลิปหน้านี้ยังไงคลิปนี้หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันไปด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปเกนชินในคลิปต่อๆไปนะฮะที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ